ผ่านิ่วออกมา สาม กิโลกรัม เตือนทุกคนอย่าขี้เกียจทำสิ่งนี้ หนุ่มปวดท้องรุนแรงช็อกมีนิ่วหนัก สาม กิโลกรัมในกระเพาะปัสสาวะ หมอเตือนทุกคนอย่าขี้เกียจทำสิ่งนี้ ตามรายงานพบว่าชายวัย สามสิบสอง ปีเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในเครือแห่งที่ หก ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีหัวกง โรงพยาบาลหนานไห่ ประเทศจีน เนื่องจากมีอาการปวดท้องรุนแรงแพทย์ต้องทำการตัดนิ่วขนาดใหญ่ สี่สิบเก้า ก้อนน้ำหนักรวมประมาณ สาม กิโลกรัมออกมาจากกระเพาะปัสสาวะของเขา จากประวัติพบว่าคนไข้ชายรายนี้มักจะกินอาหารไม่เป็นเวลาชอบนอนดึก และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ล่าสุดเขาออกไปทานอาหารเย็นกับเพื่อนๆ และดื่มเบียร์ไปเยอะมาก หลังจากกลับบ้านจู่ๆก็รู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรง จึงรีบไปรักษาที่โรงพยาบาลหลังจากตรวจเบื้องต้นพบว่ากระเพาะปัสสาวะของผู้ป่วยเต็มไปด้วยนิ่วขนาดใหญ่หนาแน่นติดกันรวมทั้งหมด สี่สิบเก้า ก้อนหนัก ประมาณ สาม กิโลกรัมแพทย์จึงตัดสินใจผ่าตัดเอาออก และหลังจากรักษาตัวต่ออีก สาม วันเขาก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ ทั้งนี้แพทย์ยังกล่าวด้วยว่าคนไข้ที่ต้องแบกนิ่วจำนวน สาม กิโลกรัมในร่างกายรายนี้มีประวัติการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนเอว และกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเขามีการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะซ้ำๆ แต่ก็ยังคงมีนิสัยขี้เกียจเข้าตรวจสุขภาพรวมกับการรับประทานอาหารที่ไม่ดีทำให้เกิดการสะสมของนิ่วจำนวนมาก ฤดูร้อนเป็นฤดูที่มีอุบัติการนิ่วในทางเดินปัสสาวะสูงที่สุดแพทย์เตือนว่านิ่วในทางเดินปัสสาวะเป็นอันตรายอย่างมาก และอาจทำให้เกิดการอุดตันที่ไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อไต และแม้กระทั่งเกิดไตวายได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันนิ่วในทางเดินปัสสาวะต้องไม่กลั้นปัสสาวะ และต้องดื่มน้ำให้เพียงพออยู่เสมออย่างน้อย สองพัน สองพันห้าร้อย มิลลิลิตรต่อวัน ซึ่งสามารถช่วยให้ปัสสาวะเจือจาง และลดความเสี่ยงในการเกิดนิ่วได้ พร้อมทั้งย้ำความสำคัญของการตรวจสุขภาพเป็นประจำเนื่องจากภายใต้สถานการณ์ปกตินิ่วที่ยังไม่แสดงอาการก็อาจจะยังไม่ถูกสังเกตเห็นอย่างไรก็ดี เมื่อเวลาผ่านไปอาจทำให้เกิดภาวะไตตวม ไฮโดรเนฟโรซิส อย่างรุนแรง และอาจสูญเสียการทำงานของไต ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการตรวจหาการวินิจฉัยโรค และการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ เรื่องที่สอง เป็นได้ขนาดนี้ หมอผ่านิ่ว ห้าพัน ก้อนขนลุกเผย อาหารที่คนไข้ชอบเมนูฮิตคนทุกวัย หมอยังอึ้งผ่านิ่ว ห้าพัน ก้อนเตือนอย่างดมื้อเช้า และเลี่ยงเมนูยอดนิยมของคนยุคนี้ ดรเฉียนเจิ้งหงแพทย์ระบบทางเดินอาหารชาวไต้หวันแชร์ประสบการณ์รักษาผู้ป่วยคนหนึ่ง นายหลิน เป็นชายอายุมากกว่า สี่สิบ ปีมีส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักมากกว่า แปดสิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่ามีน้ำหนักเกินเขตมาพบแพทย์เพื่อตรวจสอบอาการปวดท้อง แต่กลับพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีเกือบ ห้าพัน ก้อน ดรเฉียนกล่าวย้ำว่า ช่องท้องประกอบด้วยอวัยวะภายในจำนวนมาก ดังนั้นอาการปวดท้องจึงไม่ได้เกิดจากกระเพาะอาหารเสมอไป แม้ว่าอาการปวดท้องจะปรากฏขึ้นทันทีหลังรับประทานอาหารและดื่มเครื่องดื่มร่วมกับความผิดปกติบางอย่างระหว่างถ่ายอุจจาระก็ยังอาจเกิดจากพยาธิสภาพอื่นได้แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารก็ตามวิธีที่ดีที่สุดคืออย่าอดทนเก็บความรู้สึกเจ็บปวดหรือพยายามรักษาด้วยตัวเองแต่ควรไปโรงพยาบาลตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อตรวจสอบและค้นหาปัญหา ระหว่างตรวจนายหลินบอกหมอว่าปวดท้องบ่อยๆโดยเฉพาะหลังจากกินข้าวเสร็จในตอนแรกความเจ็บปวดจะค่อยๆทุเลาลงเมื่อเขานอนพักผ่อนแต่ยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งต้องกินยาย่อย และยาแก้ปวดจำนวนมากกระทั่งประมาณสามสัปดาห์ก่อนอาการปวดค่อยๆลามไปที่หลัง และยาที่ใช้มานั้นก็ไม่ได้ผลอีกต่อไปเขาจึงตัดสินใจไปพบแพทย์ดร.เฉียนเล่าว่าหลังการตรวจเบื้องต้นผมคิดว่าคนไข้มีปัญหาถุงน้ำดีต้องอัลตราซาวด์และซีทีสแกนแต่เขาไม่เห็นด้วยเขายืนยันว่าเขาเป็นโรคกระเพาะ และไม่ต้องการเสียเงินไปกับการตรวจร่างกายโดยไม่จำเป็นเพราะเขาพบว่ามีอาการปวดเกิดขึ้นหลังรับประทานอาหารพร้อมกับอุจจาระสีซีดมากขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณทั่วไปของโรคถุงน้ำดีโดยเฉพาะโรคนิ่วผู้ป่วยจะปวดท้องบริเวณชายโครงด้านขวามักรู้สึกหลังรับประทานอาหารมื้อใหญ่อาการปวดนิ่วอาจทำให้เกิดอาการปวดหลังต่างจากอาการปวดท้องเมื่อนิ่วตกลงไปในท่อน้ำดีจะทำให้เกิดการอุดตันและน้ำดีไม่สามารถขับออกมาได้ส่งผลให้ปัสสาวะสีเหลืองหรืออุจจาระสีซีดนอกจากนี้ผู้ป่วยอาจมีอาการต่างๆเช่นผิวหรือตาเหลืองคลื่นไส้อาเจียนปวดไหล่ และหลังมีไข้และหนาวสั่น ในท้ายที่สุดทางโรงพยาบาลต้องขอการสนับสนุนจากสมาชิกในครอบครัวกระทั่งนายหลินตกลงที่จะทำอัลตราซาวด์ถุงน้ำดีผลตรวจพบว่าถุงน้ำดีมีนิ่วเต็มไปหมด และมีอาการติดเชื้อด้วยกรณีนี้ไม่สามารถรักษาด้วยยาลิโทริปซีได้ และต้องได้รับการผ่าตัดซึ่งหลังการผ่าตัดสามารถเอานิ่วออกมาได้เกือบ ห้าพัน ก้อน สาเหตุของโรคคือนิสัยการกินที่ขาดหนึ่งเกิน หนึ่ง นายหลินเองก็ตกใจมากเมื่อเห็นนิ่วจำนวนนี้ด้วยตาของเขาเองเขาเสียใจมากยิ่งขึ้นเมื่อเขารู้ว่าสาเหตุของการเจ็บป่วยว่ามาจากนิสัยการกินสองประการที่เขาทำมาหลายปีตามคำอธิบายของดร.เฉียนมันคือขาดหนึ่งเกินหนึ่ง โดยเขามักจะไม่รับประทานอาการเช้าอีกทั้งยังมีนิสัยชอบทานอาหารทอดและมันเยิ้มมากเกินไป ดร.เฉียนอธิบายว่านิ่วในถุงน้ำดีแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่นิ่วในเม็ดสีและนิ่วคอเลสเตอรอลในกรณีของผู้ป่วยรายนี้คือนิ่วจากคอเลสเตอรอล cholesterol stones เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง และรับประทานอาหารทอดมันเยิ้มเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วคอเลสเตอรอลในน้ำดี ไม่ต้องเอ่ยถึงกรณีที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นและเป็นโรคอ้วนเพราะคนเหล่านี้มักมีดัชนีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมีการสะสมไขมันหน้าท้องอินซูลินและไขมันในเลือดเพิ่มขึ้นความต้านทานต่ออินซูลินนำไปสู่การขับถ่ายคอเลสเตอรอลในตับเพิ่มขึ้นทำให้เกิดการทำงานผิดปกติของถุงน้ำดี ดังนั้นอัตราการเกิดนิ่วและถุงน้ำดีอักเสบจึงสูงกว่าคนปกติด้วย ผู้ป่วยแทบไม่เคยรับประทานอาหารเช้าเลยในขณะที่ถุงน้ำดีมักจะหลั่งน้ำดีในตอนเช้าเพื่อเตรียมย่อยอาหารหลังจากพักผ่อนมาทั้งคืน ดังนั้นเมื่อคุณงดมื้อเช้าน้ำดีก็จะไม่มีอาหารให้ย่อยและน้ำดีก็จะอยู่ในถุงน้ำดีนานขึ้นนิสัยนี้เมื่อเวลาผ่านไปทำให้น้ำดีสะสมในถุงน้ำดี และทางเดินอาหารคอเลสเตอรอลที่หลั่งออกมาจากน้ำดีจะสะสมตกผลึกและก่อให้เกิดนิ่วได้ง่ายดร.เฉียนยังเตือนอีกว่าไม่เพียงแต่คนไข้รายนี้เท่านั้นแต่ผู้คนจำนวนมากในสังคมยุคใหม่ก็มีนิสัยการกินที่คล้ายคลึงกันไม่เพียงแต่ทำให้เกิดโรคนิ่วเท่านั้นแต่ยังนำไปสู่โรคอันตรายอื่นๆอีกมากมายโรคนิ่วอาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้เช่นถุงน้ำดีอักเสบท่อน้ำดีอักเสบตับอ่อนอักเสบในกรณีที่รุนแรงอาจนำไปสู่มะเร็งตับอ่อนมะเร็งถุงน้ำดีหรือมะเร็งท่อน้ำดีได้ ดังนั้นจึงต้องระมัดระวัง นอกจากการข้ามมื้ออาหารทานอาหารไม่สม่ำเสมอทานอาหารทอดเยอะๆนิสัยการกินของหวานเยอะๆกินเนื้อแดงมากเกินไปขี้เกียจออกกำลังกายน้ำหนักลดเร็วเกินไปก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดนิ่วได้เช่นเดียวกันดร.เฉียนแนะนำให้เพิ่มการบริโภคผักใบเขียวและผลไม้เนื่องจากไฟเบอร์ช่วยป้องกันการสะสมของคอเลสเตอรอลในน้ำดีลดความเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในถุงน้ำดี เรื่องที่สามแค่ล้มก็หักแล้ว หนุ่มอายุ ยี่สิบห้า แต่กระดูกเหมือนวัย หกสิบ หมอเตือนนิสัยที่หนุ่มสาวชอบทำฟังแล้วแทบไม่เชื่อหูหนุ่มอายุแค่ ยี่สิบห้า พลาดล้มไปหาหมอช็อกตรวจพบมีกระดูกเหมือนชายวัย หกสิบ เตือนนิสัยที่คนหนุ่มสาวชอบทำนายหลี่ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีมีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์อาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่งประเทศจีนวันหนึ่งเขาพลาดล้มขณะเล่นสเก็ตบอร์ดเมื่อไปโรงพยาบาลจึงพบว่ากระดูกน่องหัก และแพทย์ก็ต้องประหลาดใจอย่างยิ่งหลังจากตรวจความหนาแน่นของกระดูกแล้วพบว่าอายุกระดูกของเขานั้นเทียบเท่ากับอายุกระดูกของชายวัย หกสิบ ปีคนไข้เองก็ตกตะลึงเช่นกันเพราะเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นโรคกระดูกพรุนตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้ ทำไมเด็กหนุ่มที่เพิ่งอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีถึงมีกระดูกเสื่อมโทรมได้ถึงขนาดนี้ โรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่เกิดจากการเผาผลาญหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าโรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่เกิดเฉพาะในผู้สูงอายุเท่านั้นและไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่ที่จริงแล้วคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนสามารถทำให้เกิดการหกล้มกระดูกหักความสูงลดลง และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ง่ายในกรณีที่รุนแรงอย่างไรก็ตามมีคนอายุน้อยเพียงไม่กี่คนที่จะรู้ว่าตนเองเป็นโรคกระดูกพรุน เพราะส่วนใหญ่มักไม่ได้เข้ารับการทดสอบความหนาแน่นของกระดูกทั้งนี้ดร.จินเฉินซีจากภาควิชาวิทยาต่อมไร้ท่อและการเผาผลาญโรงพยาบาลเบจิงชิงหัวช้างกังมะมอยอาชีให้เห็นว่าในหมู่คนหนุ่มสาวมีนิสัยที่พบบ่อยห้าประการที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนทำให้กระดูกแก่เร็วอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งวัยรุ่นควรรู้เพื่อปรับเปลี่ยนให้ทันท่วงที ได้แก่ หนึ่ง ออกกำลังกายไม่เพียงพอ พนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่ใช้เวลานั่งอยู่กับที่นานๆงานยุ่งทำให้เหนื่อยล้าทั้งกาย และใจแทบไม่มีเวลาออกกำลังกายอย่างไรก็ดี กระดูกเป็นอวัยวะที่ต้องกระตุ้นการกระตุ้นการเผาผลาญผ่านการออกกำลังกายสามารถรักษาความมีชีวิตชีวาของกระดูกเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกและคุณภาพของกระดูก ดังนั้นจึงแนะนำให้ทุกคนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สอง ขาดแสงแดด การดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสของร่างกายขึ้นอยู่กับการควบคุมวิตามินดี วิตามินดีอาศัยแสงอัลตราไวโอเลตในการแปลงแต่ปัจจุบันคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ไม่มีเวลาออกไปโดนแสงแดด ดังนั้นการขาดวิตามินดีจึงกลายเป็นปรากฏการณ์ที่พบบ่อยมากเช่นเดียวกับในเคสข้างต้นที่ปริมาณวิตามินดีในร่างกายต่ำเกินไปเนื่องจากอยู่แต่ในบ้านแทบตลอดเวลากระดูกจะอยู่ในสถานะอดอาหารเป็นเวลานานจึงไม่น่าแปลกใจที่มวลกระดูกจะลดลง สาม ดื่มแอลกอฮอล์และน้ำอัดลมมากเกินไป พนักงานออฟฟิศจำนวนมากไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากชา กาแฟหรือน้ำอัดลมอย่างไรก็ตามการดื่มมากเกินไปจะช่วยเร่งกระบวนการสูญเสียแคลเซียมสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปด้วยเช่นกัน สี่ การลดน้ำหนักมากเกินไป ถ้าคุณควบคุมอาหารมากเกินไปกินเฉพาะอาหารมังสวิรัติที่ไม่มีเนื้อสัตว์จำกัดปริมาณโปรตีนจะทำให้คุณภาพกระดูกลดลง และเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนในระยะเริ่มแรกดังนั้นต้องคำนึงถึงมาตรการที่พอดีอย่าใช้วิธีใดๆมากเกินไปเพื่อรักษาสุขภาพให้ดีที่สุด ห้า ทานอาหารที่มีไขมันและเกลือสูง อาหารที่มีเกลือสูงมีโซเดียมมากเกินไปเมื่อร่างกายขับโซเดียมออกมาก็จะขับแคลเซียมออกมามากขึ้นด้วย ดังนั้นการกินเกลือมากเกินไปอาจทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ส่วนอาหารที่มีไขมันสูงจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคทางเมตาบอลิซึมเช่นโรคอ้วนและเบาหวานซึ่งส่งผลเสียต่อกระดูกด้วยจบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ